กล้องโกอยู่นะ กล้องอาคา กล้องโก กล้องโกอยู่นะ เชิญ เอกมันไปเลย เอกมันไปเลยกลับมา ไปเลยไปเลยแคนเลย แคน ตอนนี้กล้องโกอยู่นะ กล้องโก
นายเศรษฐ์อัญยุทธฟรี ประธานสโมสร ปัตตานี FC
กล้องฮากล้องฮา
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Rainbow Stadium
กล้องโกอยู่นะ
สนามกีฬากลางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี กับการแข่งขันปุ๋ยรุ่งอรุณลีก
ตอนนี้กล้องโก
2023 ถึง 2024 หมายเลข 23 โคเน่ หมายเลข 27 สุภกรเพชรรัตน์ หมายเลข 29 จิรวัฒน์เพ็งรัตนา หมายเลข 23 ศิวเอกราชคงแก้ว
กล้องโกอยู่
หมายเลข 96 ชนาทิพย์ โกรนาลา หัวหน้าผู้ฝึกสอน มณฑลณนคร ปัตตานี FC ควีนแคนนองลังกาสุกาพื้นใหญ่นางพญาตานี ปัตตานี FC เสื้อสีเขียว กางเกงสีเขียวถุงเท้าสีเขียว
ค้างไว้ก่อนเลยทุกคน
เนี่ยคือสนามของเรนโบว์สเตเดียมเราเนี่ยจะอยู่ ติดกับชายทะเลนะ หลังสวน ก็ลมบาง เวลาบอลของปัตตานีตัวมาแล้วโอ้โหนะครับจังหวะนี้ยังดักได้อยู่นะครับจังหวะแรกของปัตตานีโอ้โหพานุพันธ์จังแก้วนะ บอลของปัตตานีเข้ากลางไปที่พิทักษ์ โคเน่อบูบากานะครับ ในเหล็กสองนี่ก็กลับมาช่วย ทีมเอเมสนครศรีซิตี้เอาบอลของปัตตานียัดมากลางมีไว้ปนวัตโอ้โหนิดเดียวนะครับวันนี้ปนวัตจันทศิลานะครับกับ นูเนสพลิกตัวมาย้อนกลับมาใหม่บอลอยู่ที่นิฮาฟิล นะครับ ของกลางแล้วก็เลือกจะแปรมาให้นัสรีเปิดไปข้างหน้ามีไหมตัวหน้าพิทักษ์โอ้โหนะครับยังติดอยู่นะครับ ซึ่งวันนี้จะมีแข่งกัน3คู่นะ3สนามนะของฟุตบอลไทยลีก3เปิดบ้านเอาบอลของปัตตานีโตกลับมานะวุฒิไกรใจออกมาทางซ้ายกฤตภาพ ยกมาด้วยขวาพิทักษ์โอ้โหนิดเดียวนะครับ แต่ยังเก็บมาได้ของพิทักษ์ มีเวลาแล้วมองเพื่อนด้านหน้าจะเปิดจังหวะนี้ติดนะครับติดพนุพันธ์จันแก้วนะครับนี่ต้องเรียนให้เป็นบอลทางบ้านนะเป็นเฮดโค้ชเรานะคือโค้ชจริงๆก็คือไดมินเบลองนี่โดนแบนนะครับในการสะสมใบเหลืองมานะครับแล้วก็วันนี้ต้องยืนคุมเกมข้างสนามก็คือ ดิงเรานะครับเป็นศรัทธาเจสูนะครับวันนี้ต้อง กำกับเกมในข้างสนามเลยนะครับปัตตานี FC มาใช้งานนะ เลือกใหม่นะเนี่ยประธานสโมสรของเขาครับแล้วก็ ใส่ชื่อตัวเองเป็นเฮดโค้ชด้วยนะครับเพราะณมณฑลณนครนี่ก็เรียน license อยู่ด้วยนะครับ ทางเฮดโค้ชยังไม่ใช้งานนะครับ บอททนอ้าว จังหวะได้ฟรีคิกจังหวะนี้นาลุ้นนะครับของปัตตานี FC ปีปนวัฒน์นะครับ วิธีไก่แฟรงค์เลียดโอ้โห นะครับอัดโอ้โหทะลุกำแพงนะครับแต่ยังตรงตัวนะรับติดมือของธราเทพนะครับ จังหวะได้ฟรีคิก ยังไม่ว่าและฟีเป้นูเนสยกมามีไม่เจ็บได้เจ้าสองไอ้เพื่อนตั้งมานิตภาพโอ้โห จังหวะนี้ก็โดนมาแล้วยังจะถึงบอลไหม สุดท้าย นี่อวกานะครับลงสนามนัดแรกให้กับต้นสังกัดนะแล้วก็ซัดประตูใส่ FC ยะลานะในนัดก่อนนะครับ ของโคเน่นะครับเอา บอลฟรีคิกของเอเมส บารมีเลือกเปิดโด่งๆขึ้นมา รับติดหมดเลยนะครับของสุพัฒชัยนะครับดักได้อยู่ แล้วแฟรงค์สวยจังหวะนี้เก็บมาแล้วก็เลือกยัดเข้ากลางขึ้นมาที่แฟรงค์มาทางซ้าย เปิดไปโอ้โหจังหวะนี้พิชักมานี่ไปโอ้โห จังหวะนี้โอ้โหนี่หัวตัวโลกของพิชักอับดุลรามันนะโอ้โห ยังครับยังโอ้โหจังหวะนี้เหินบอลยังเหินข้ามคานอยู่นะ ในการเฝ้าเสาวันนี้นี่ของธราเทพโตมุโสนะครับ แล้วก็เปิดยาวจังหวะนี้เป็นจังหวะสุดท้ายนะครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวนะครับ
หมดเวลาการแข่งขัน ปัตตานี FC เสมอกับ MH นครศรีซิตี้ 0-0ในครึ่งเวลาแรกอีกสัก ครับขออนุญาตทางด้านทีม MH นครศรีซิตี้ส่วนที่เมืองนะครับเป็นประธานเป็นสักขีพยาน แล้วก็ ท่านผู้มีเกียรติที่ เป็นท่านผู้จัดการทีมด้วย ท่านสยิด เนี่ยผมเป็นคนสายตายาวนะฮะ นี่ผมเห็นหมดเลยว่าใคร17ลงไป หมายเลข17แม่ มนชิดหมายเลข17เข้า แล้วก็หมายเลข7นะครับอานนท์อาสาของท่าน ประธานวิอิสลามจังหวัดปัตตานีเข้ามานะครับเอาละครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับควีนแคนนอนลังกาสกาปืนใหญ่นางพญาตานีปัตตานี FC
นะครับมาลุ้นกันต่อในครึ่งเวลาหลังนะเกมเริ่มนะครับเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับเขี่ยลูกเล่นในครึ่งเวลาหลังนะครับ รอให้ปนวัต ให้ปนวัตโยกมาจีดมาแล้วก็ซ้ายของปนวัต เลือกจะยิงด้วยซ้ายนะครับของปนวัตจันทศิลานะครับ ให้เซตเกมกันใหม่นะเอาชัวร์ๆเนี่ยฟิล นี่ครับฟิลแล้วสายกฤตภาพให้เพื่อนวิ่งทำทางแล้วเปิดจังหวะไม่เปิดนะครับล็อกมาแล้วก็จะเปิดที่2แล้วสุดท้ายเป็นพิทักษ์ครับโอ้โหเรียบร้อยแล้วโอ้โหมาแล้วครับพิทักษ์อับดุลรามันนะครับนี่ครับโอ้โห จับตีลังกาประมาณนะครับเป็นประตูที่5ของเจ้าตัวนะครับในซีซั่นนี้นะครับแล้วก็ทำประตูแรกในเกมนี้ให้กับตัวเองนะครับให้กับสโมสรด้วยสำหรับพิทักษ์อับดุลรามันครับโอ้โห
ตานี FC ทำประตูขึ้นนำ MH นครศรีซิตี้ 1-0 จากผู้เล่นหมายเลข 29 พิทักษ์อับดุลรามัน
โอ้โหนะครับและเป็นประตูที่5นะครับให้กับตัวเองนะในลีกนะครับ นั่นนะครับวันนี้ในยามที่ไม่มีนาธานนะครับโอมา
และขณะนี้นะครับที่สนามมหาวิทยาลัย
นาธาน ก็เป็นพิทักษ์นี่นะครับ
ราชภัฏ ยะลา
เน้นนะเรามาดูจังหวะประตูนะฮะเนี่ยกิตภาพนะกระชากเข้ากลางเองนะไม่เปิดจังหวะแล้วก็เปิดมาจังหวะนี้นะเปิดครึ่งยิงเปิดนะแต่เทพนะ จับมีอยู่จังหวะนี้นะต้องปัดมาเมื่อนั่นให้ กลางของเอ็มเบสนี่คลายขึ้นมานะครับแฟรงค์มาที่นูเนสแตะจังหวะเดียวจะผ่านไม่หลุดไหม จังหวะนี้ยังดักอยู่แต่โอ้โหไปเกี่ยวมาสวยนะของปนวัตแล้วก็ยกมาให้จับขวาซ้ายโอ้โหก็สุดท้ายยังสกัดได้อยู่ของสุปกรณ์ เนี่ยฟิวเก็บได้แล้วก็เปิดมามีไหมมนชิต แล้วนูเนสโอ้โห นะครับยังครับยังนูเนสยังครองอยู่แล้วมีไหมบอลยังไม่ตายครับมีโอ้โห ยังคงกันแล้วนี่ ตัวนี้โอ้โห นั่นครับดูเกม แผงของมัตตานีนี่แน่นด้านในก็ไปตั้งที่พานุพันธ์ใหม่ให้พานุพันธ์เลือกเปิดยาวๆมาทางขวานันทวัฒน์มองเพื่อนแล้วเปิดครอสไป ยังโขกไม่จังหวะนี้ได้โขกนะแต่บอลเบาไปนะครับไอไปนิดเดียวของมุชิตนะครับ บอลของเอ็มเอส หมาเลยก็รัศพงษ์จึงเลยจะพาไปแตะมาแล้ว มาครับ เปิด เจอโอ้โห เอเมสนครศรีจังหวะนี้มีโอกาสนะครับ โอ้โห เกือบไปของฝั่ง เอเมสนครนี่ฮะการเติมเพื่อนเกมขึ้นมานะครับแล้วก็ละเอียดมันเข้าขวาครับทีแรกแล้วก็ซ้ายด้วยซ้ายนะเครื่องยิงขึ้นบานนี่โอ้โห ชัดไม่โดนนิดเดียวนะครับ บารมีเลือกมาตั้งที่นะครับวรเดชนะครับลงสนามไปใหม่เล่นกลางนะครับวรเดชบุญเวกนะครับ พานุพันธ์ สั้นๆที่โคเน่อาบูบากานะครับ ห้องเครื่องของทีมนะซีซั่นที่แล้วโอ้โหนะครับเล่นคู่กับนะสุภกิจมากโทเจดีแล้วก็ นะครับสมศักดิ์มุสิกพันธ์พวกนี้นะครับเจ้าแววนิราชบูงานะครับพาทีมประกาศแชมป์ไทยลีก3เนี่ยครับ กลับมาช่วยทีมครั้งหนึ่งเอ้าบอลอยู่ในช่วงเวลาทดนะครับบอลของ MH นครศรีซิตี้วรเดช บุตรเวชนะครับ สั้นๆที่เล่นกันฮะหาช่องหาจังหวะกันอยู่นะครับ ของ MH สุภกรแน่นนะ ไม่ให้วุฒิชัยมาตั้งที่พานุพันธ์ เลือกจะครองบอลผาคือบอลมาเองนะของพานุพันธ์จันแก้วแล้วเปิดไปเตะบอลอัดนะครับ จะเอาบอลทุ่ม แฟรงค์ แล้วหลุดไหมนูเนสเลือกเปิดมามนชิตความเรียกมนชิตถึงไหมมนชิต แล้วก็ มากันได้ครับมนชิตวันนาครับบวกประตูที่2วันนี้นะครับโอ้โหปลดล็อกประตูแรกให้กับตัวเองนะครับมนชิตวันนานะครับในช่วงเวลาทดวันนี้นะครับโอ้โหสิ่งที่แฟนซีเขารอคอยนะโอ้โหช็อตนี้โชว์ถอดเสื้อยอมรับไปเหลืองมาเลยครับเป็นการปลดล็อกประตูให้กับตัวเองนะมีประตูแรกสักทีนะวันนี้ของมนชิตวันนานะครับโอ้โหในนาทีที่ 93ครับ ในการตักเกมมาได้ของปัตตานีนะ
ต่อ0จากผู้เล่น หมายเลข 17 มนชิต วันนา
นี่ฮะโอ้โหสาวสาว FC เขาเยอะนะ
ต้องบอกว่าเป็นความใจกว้างนะฮะ ของฟิลิปเป้ที่ไม่ไปเองครับเปิดไปให้มนชิต
นะเจ้าตัว
หมายเลข 17 ทำประตูที่
โอ้โหเจ้าตัวนะ
2ให้
วันนี้ยอมรับใบเหลืองเลยนะครับหลังจากที่
ปัตตานี FC ตามสุชาติชายใหญ่เข้า
ครับ ถอยนิดนึง
หมายเลข 10 หมายเลข 10 ฟิลิเป้นูเนสออก
นี่ฮะโอ้โหต้องถอดเสื้อนะยอมรับใบเหลืองเนี่ยจังหวะการเล่นหลุดนะ
และหมายเลข 96 อีซา
ของมนชิตวันนี้นะโอ้โหแล้วก็เลือกแปรสวนทางด้วยเท้าซ้ายนะครับ
มะดียอเข้า
โอ้โห
ในวันนี้ครับ
แล้วก็เจ้าตัวนี่
ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ
โอ้โหยอมนะยอมแลกกับเหลืองเลยนะครับในการปลดล็อกตัวเองให้มีประตูสักทีนะ
ประธานสโมสรปัตตานี FC
วันนี้ของมนชิตวันนานะครับโอ้โห
นายกเสก
พนพันธ์จันแก้วนะครับ ปนวัฒน์นะครับจันทศิลาหูโชว์สักหน่อยนะครับในการคลึงบอลเล่น มันบอลอยู่ที่สุภกิจ แล้วนกยานะครับจบเกมการแข่งขันวันนี้นะครับเป็นเจ้าบ้านนะครับปัตตานี
หมดการแข่งขันครับ
FC
เป็นความสุขของชาวปัตตานีครับขอบคุณ MS นครศรีปรบมือให้
นะครับเปิดบ้านเอาชนะผู้มาเยือนอย่างเจ้าแห่งนักสัตว์นะครับ
MS นครศรีซิตี้เลยครับ
MS นครศรีซิตี้
ขอบคุณครับขอเดินทาง
2-0ครับ ที่แมตช์อีจากูนิงนะครับต้องออกไปเยือนกอและพิฆาตนะครับนารายูไนเต็ดนะครับในสัปดาห์หน้าวันที่ 28 นะครับ
นะครับผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องห้ามเข้าเพราะว่าเป็นกฎ นะครับเป็นกฎ นะเป็นกฎของทางด้านลีก
มีการเห็นว่ามีการจัดทริปนะครับซึ่งแฟนคลับ
ที่ต้องให้ทีมเยือนเนี่ยหรือว่าผู้เกี่ยวข้องกับการแข่งขันเนี่ยออกจาก
ปัตตานี FC นี่มีการเตรียมพร้อมแล้ว ในการออก FC นะครับ
ทีมชาติไทยวันนี้ประธานสโมสรปัตตานีเอฟซียกสิทธิ์ฟรี
ก็คืนนี้อย่าลืมครับ 3 ทุ่มครึ่งเนี่ยเรามี
นะครับลิเวอร์พูลบอกว่า ขอ3แต้มให้ลิเวอร์พูลนะฮะ แต่บอลแฟนบอลแมนยูอยู่ข้างๆเนี่ยไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
เดี๋ยวผมผู้ขอพักการบรรยายในไลฟ์สดก่อนตอนนี้เท่านี้นะครับเดี๋ยวผมต้องไป
เอาละครับ ทางด้านซ้ายนะครับลิเวอร์พูลบอกว่า3 แต้มอยู่แล้ว
สัมภาษณ์นักกีฬานักฟุตบอลเราในสนามกันต่อก็กล่าวกันสั้นๆไว้เวลาเท่านี้ก่อนนะสำหรับผมนะครับก็สวัสดีครับ
อามี่ ขอบคุณโรงพยาบาลยะรังขอบคุณตำรวจ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับ28นี่เก็บ3แต้ม
ตรงนี้ก่อนนะ
นะครับพุธเนี่ยเจอพัทลุงนะครับไปเยือนพัทลุง เด็กๆยัง